สวัสดีค่ะทุกคนวิเอางานของลูกค้ามาให้ดูกันนะคะ อันนี้งานที่จะส่งในวันพรุ่งนี้นะคะ โดยปกติแล้วช่างเขาจะ test มาเรียบร้อยแล้วเนาะแล้ววิก็จะมา test เป็นลำดับสุดท้ายก่อนจะส่งนะคะ test ให้ลูกค้าดูเนาะวิจะเป็นคน test อันสุดท้ายเลย ช่างเขาจะ test มาก่อนแล้วนะอ่าเรามาดูคู่แรกกันเลยนะคะ คู่แรกเป็นตัวสั้นนะคะ ตัวสั้นปีกแคบนะคะ roller ข้างลำแปดมิลค่ะ อันนี้ตัวสั้นนะคะ roller ข้างปีกแคบลำแปดมิลค่ะ มาดูคู่ที่สองนะคะ คู่ที่สองเป็นตัวสั้นเหมือนกันนะคะ ตัวสั้นนะคะ ปีกอลูค่ะ เป็นลำแปดมิลนะคะ ตัวสั้น ปีกอลูนะคะลำแปดมิลค่ะ มาดูคู่ที่สามนะคะ คู่ที่สามนะคะเป็นตัวยาวค่ะ ตัวยาวปีกแคบนะคะลำแปดมิลเหมือนกันนะคะ อีกตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวยาว ปีกกว้างนะคะลำแปดมิลค่ะ ตัวยาวปีกกว้างลำแปดมิลค่ะ ชุดนี้นะคะ งานชุดนี้จะเป็นงานลำแปดมิลทุกตัวเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อันนี้วิจะบอกไว้ก่อนเนาะงานเรานะคะเป็นงานทำมือเนาะเราเป็นร้านเล็กๆนะคะ เราทำมือเนาะเป็นงานทำมือมันค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลานะคะ ในการทำในการ test ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ใช้เวลานะคะ ถ้าใครสนใจ ก็ทักมาสอบถามรายละเอียดได้ ถ้าอยากจะจองต้องรอคิวนะคะ รอนานด้วยนะคะ ตอนนี้วิอยากขายของนะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากขายของ แต่เราก็ต้องเข้าใจช่างนะคะ ว่าของพวกนี้มันใช้เวลาเนาะอ่า ทีนี้วิจะมา test ให้ลูกค้านะคะ ทุกตัวนะคะ test ด้วยลูกแปดมิลนะคะ ลูกเหล็กแปดมิลเนาะพวกนี้นะคะสามารถเพิ่มยางลดยางได้ ใครอยากได้ความแรงนะคะ ก็เพิ่มยางได้นะคะ เป็นงานสองระบบทุกตัวนะคะ ลูกค้าสามารถเพิ่มยางได้ทุกตัวเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ test นะคะ เดี๋ยววิจะ test ตัวสั้นนะคะ อันนี้สองตัวนี้จะเป็นตัวสั้นนะคะ roller ข้างนะคะ ปีกแคบเนาะอ่ะมาดูตัวแรกอ่ะเป็นลำแปดมิลนะคะ เราก็ดึงยางเข้าหาตัว จัดยางนิดหน่อยนะคะ โอเคลำแปดมิลนะคะ ใช้ลูกเหล็กแปดมิลนะคะ เวลาเรา test safe เนาะมือซ้ายกดไปทางขวา อ่าลองไกล เวลาปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ ความแรงอยู่ที่ยาง เราตั้งยางลดยางเพิ่มยางนะคะ อยู่ที่เราเนาะลำช่วยประคองลูกออกไปนะคะ อ่า ระยะที่วิ test คือระยะสิบเมตรเนาะโอเค ยิงนะคะ โอเคเรา test ตัวต่อไปกันเลยนะคะ อืม ค้ำนะคะ ความแรงนะคะอยู่ที่การตั้งยางของเรานะคะ เพิ่มยางลดยางเนาะอ่าถ้าอยากได้แรงก็เพิ่มยางได้นะคะ แต่ว่าลูกกลมเนาะลูกแปดมิลเนาะไม่ได้แนะนำให้ตั้งยางแรงเกินเนาะเพราะว่าลูกเขาจะเอาไม่อยู่นะอ่าใส่ไป เวลา test safe นะคะ มือซ้ายกดไปทางขวา เวลาปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ ระยะที่วี test คือระยะสิบเมตรนะ อ่าได้แล้วนะคะ อันตัวนี้นะคะเป็นตัวสั้นนะคะ roller ข้างนะคะ ลำแปดมิลราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ในกรณีที่โอนเนาะแต่ถ้าเก็บปลายทางจะมีบวกเพิ่มอีกสามร้อยบาทนะคะ อันนี้จะเป็นตัวสั้นนะคะ ปีกอลู เป็นงานตัวสั้นปีกอลูนะคะ เป็นลำแปดมิลนะคะ ปีกอลูเราสามารถเพิ่มยางได้หลายเส้นนะคะ roller เขาจะเป็น roller ลูกปืนเนาะ ใช้งานง่ายนะคะ ดึงง่าย เพิ่มยางได้ ถ้าลูกค้าอยากได้ความแรงเราก็เพิ่มยางเอานะคะ ความแรงอยู่ที่ยางนะคะลำช่วยประคองลูกออกไปเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยววิจะมา test นะคะอ่ะขั้นแรกเราก็ค้ำก่อนนะค้ำแล้วก็ ดึงยางเข้าหาตัวนะคะ อ่ะดึงยางเข้าหาตัวเสร็จแล้ว อ่ะเราก็ใส่ลูกลูกนะคะ อันนี้ลำแปดมิลวิใช้ลูกแปดมิลแต่ว่า ลูกแปดมิลเนี่ยค่ะ มันจะเป็นลูกแปดมิลที่ไม่ได้แปดมิลเต็มนะ เป็นห้าทับสิบหกคือว่า หนังสติ๊กนะคะ มันจะต้องมีลูกให้ลูกวิ่งเนาะไม่ใช่คับเกินไป ถ้าคับเกินไป เขาก็จะออกยากนะคะเนาะอ่ะทีนี้เราเอาลูกใส่ลงไปนะคะ ทีนี้เวลาเรา test safe นะคะ มือซ้ายกดไปทางขวาแบบนี้เนาะมือซ้ายกดไปทางขวานะคะอ่าเวลาปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายแบบนี้นะคะ เวลาวิ เล็งนะคะก็ ตรงเลยนะ เห็นไหมคะแบบนี้เรามา test ตัวต่อไปกันเลยนะคะ ค้ำนะคะ แล้วก็ดึงยางเข้าหาตัวเราเนาะ โอเคจัดยางนิดนึงนะคะ ลูกแปดมิลนะใส่ลงไป เวลา test safe นะคะ มือซ้ายกดไปทางขวานะอ่ะทีนี้เวลาปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ นะคะ ประมาณนี้เนาะสองกระบอกนะคะ เป็นหนังสติ๊กลำเหล็กนะคะ ปีกอลูตัวสั้นนะคะ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อ่าถ้าเก็บปลายทางบวกเพิ่ม สามร้อย บาทนะคะ test นะคะ หนังสติ๊กลำเหล็กนะคะ ให้ลูกค้าดูเนาะอ่าปกตินะคะ ช่างเขาจะ test มาอยู่แล้วเนาะ test ไซส์ test test ไก test safe มาอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือวิมา test รอบสุดท้ายให้ลูกค้าดูก่อนส่งเนาะอ่ะทีนี้ เราค้ำก่อนนะคะ ดึงยางเข้าหาตัว ความแรงนะคะอยู่ที่การตั้งยางนะ เพิ่มยางลดยางอยู่ที่เราเลยนะคะ ว่าลูกค้าจะไหวดึงไหวแค่ไหนนะคะ โอเค ลำเขาช่วยประคองลูกออกไปเนาะความแรงอยู่ที่ยางนะคะ อ่าเอาลูกกลมใส่ลงไป ลูกเหล็กนะคะอ่าเวลา test safe นะคะ มือซ้ายกดไปทางขวา อันนี้ ไก safe นะคะอ่าเวลาปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ อ่าเห็นไหมคะ test ตัวต่อไปกันเลยนะคะ อ่า ค้ำนะคะ แล้วก็ดึงยางเข้าหาตัวนะคะ โอเค จัดยางนิดนึง ลูกกลมนะคะ เป็นลูกเหล็กนะแปดมิลนะคะอ่าใส่ลงไป เวลาเรา test safe นะคะ มือซ้ายกดไปทางขวา เห็นไหมคะ ไม่ลั่นเนาะเวลาปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ เนาะโอเค อันนี้จะเป็นตัวยาวนะคะ ปีกแคบเนาะ ลำแปดมิลนะคะ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะลำเฉพาะตัวปืนเนาะอุปกรณ์เสริมเราต้องซื้อเพิ่มนะคะ ในกรณีที่เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม สามร้อย บาทนะคะ ค่ะอันนี้ตัวยาวปีกกว้างนะคะลำแปดมิลเนาะอ่ะทีนี้เรา ค้ำนะคะ แล้วก็ดึงยางเข้าหาตัวเรา ความแรงความเบาอยู่ที่เราตั้งยางนะ ถ้าเราอยากได้แรงเราเพิ่มยางหาได้นะคะ อ่าแต่ว่าลูกกลมไม่ได้แนะนำให้ตั้งยางแรงเกินเนาะลูกมันเอาไม่อยู่นะคะอ่าใส่ไป เวลา เรา safe นะคะ มือซ้ายกดไปทางขวาลองไกล อ่าเวลาปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะปลด safe ระยะ test ระยะสิบเมตรเนาะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นตัวยาว ปีกกว้างนะคะ ตัวนี้ราคา สองพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ถ้าโอนเนาะ แต่ถ้าเก็บปลายทางจะมีบวกเพิ่ม สามร้อย บาทนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ปีกกว้างนะ